อย่าไปกลัวอย่าไปกลนะัวนะจะแชาาร์แต่หาวันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดลุงวันนี้มันมเกิดลุงน,นะเขาบอกว่าวันเกิดนี้เราสามารถยินด้วยตัวเองไนะด้แต่ว,วันเกิดเราจะเป็นผู้นำให้เพืเ่อนมาแล้วลุงมาแล้ว happy birthday เจ็บเจ็บ happy birthday เจ็บเจ็บ happy birthday, happy birthday <laughs> เฮงง <laughs> ี้กันเด้โอนลงไปข้างล่างลนะ อ๋อในห้องอ๋อนเซฟนอกหายากกว่าน,นี้นึง่งใช่ป่ะโอเคฮะแล้ตัวทุกทสัตว์ทีเวกมีอัพด้วยครับใครอย่าลืมนะใครที่ลังดูอยู่ดูกระไรลงนะเฮ้ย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 ตาแรกตาแรกเลยตาแรกนี่ดิเฮ้ยรับเช็ดเว้ยจูก,กันบ้านนะมึงในกองทัพมันเคยสอนว่าวันเกิดเราต้องวิ่งหนีโมลิ เราต้องสู้กับโมลิสนะวันนี้มันเกิดลุงเลยจั๊งซีมีหน้าเลยจือไว้เลยจือจ้ไว้เลยนะลองเพลงมาเกิดให้ลุงสิจังซีมันต้องถอนจังซีวันเกิดป้าบอกอ๋อแถบเปิดเอาละ,ะมึงวิ่งเล่นตรงกลางไม่ได้แล้วไหนกูว่าฝันครับผมต้องรอดตรงนั้นคืนนี้ต้องรอดเป็นของขวัญให้ลุงสักทีมันมีโมลิมาเนี่ยสิ ไปได้กล่องมาทำลายในแถบมันจังเลยหรกอคนมารับช่วงม,สม,สม,สมสาสามารถกุศลิได้ชัดนะฮะอยายวูงม,มาอ่านนะแบบเหมือนเดยวเรื่อยเกิดทาร่าตัวนี้คนแรกไม่เอาไม่เอาไม่เอาสิทิทีตาดูวางตูนนะลุงอ่ะเธอยเกิดพิ่ต้องกาวัวเหรอ <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับเ้โหสเสุดสดเฮ้เฮ้ยเดี๋ยวยุคแอรรับแวฟอดอะไรนะ้ลงแพนะมันมาทางไหนปะโอจิเครื่อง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 ยิงแถบด้วยยิงแถบด้วยเดิวนี่ปะ ไม่มาวะไม่มาวะไม่มาวะไม่เห็นวางแถบด้วยวางแถบด้วยมันวางแถบด้วยวางแถบตรงนู้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอออวันนี้ได้ไงวะเอไม่สิไม่เฮ้ยไม่เห็นจริงอ่ะไม่เห็นจริงอ่ะไม่เห็นจริงนะไม่เห็นจริงอ่ะเฮ้ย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 โอ๊ย โอ้ยสุดาสัญญาสุดาสุดาแล้วก่อนนะสุดาเมื่อกี uh, ้ต totally ้องฟอตเนตจากน้องพรละละละแลนะฮะปรมาโดเนทให้ตามสัญญาวันเกิดที่ขอให้โดมอริรรลุงอ่าชิบหายทำโมยพอดีแล้วเกินด้วยความเดือนีเอาเลยฮะตัวโอเมก้าเอาดิอเอาดิอบวกกระดักไปดิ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 ปะโชว์ เร็วขับไม่ไหวแล้วเจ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 ตัวดาฮะรอรอก่อนนะฮะเดี๋ยวที่ปันป่นไฟที่บอกไปเลยนะตัวเองนะนาตุ๊ปุตุ๊ปุเราเดี๋ยวตุวป๊ปุเออผู้ได้ถึงแล้วบ้างคันวันนี้ผมผมาช้าไม่เป็นไรครับผมคืนนี้พี่มาดึกนะฮะเฮ้ยไปดูหน่อยโดนแน่ๆโอ้โหใจนิ้งดิรู้ว่าใจลมๆไหมเดี๋ยวพี่ต้องคุยกับพี่โซดาหล่อนะเนี่ยเฮ้ยต้อคุยคนสวยวต้องทำเสียงหล่อดิเนะ เดึงก,นะกันช่วยนะครับสมารเพิ่มเพ่นสไลด์ได้แชทได้เลยครับผมอย่างเดิมครับลุงจัดไปก่อนนี้เดิมหมดเลยลุงระวังเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งโดนไล่อยู่นแน่ๆเลยฮนะไม่เงียบจังวะโพลิศี่อะไรวะเนี่ยใครเขา้ามาดูนี่ไม่กดไลค์ลุงนะขอท้องเสียเลยคืนนี้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถิดเดี๋ยวเข้าไปสิงหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปสิงหนึ่งอ้าวเฮ้ยนอนเมียบเลยเว้ยใจเย็นไม่เฟรนไม่เฟรนใจเย็นเฮามาแล้วเฮามาแล้วเฮามาแล้วว่าต้องญานิเฮามาแล้ว

มาเพื madre, ่อนออกมาให้คนนึงไหนคนนึงไหนเราอยู่เลยคนนึงไหนคนนึงออกมาแล้วเอาชิบหายแม่งนอนอีกแล้วอคนนี้ไม่ใช่ไหนไม่สองเพื่อนไม่สองเพื่อนไม่สองเพื่อนตัวนี้ตบไม้ได้ปะวะเฮ้ยอ่ะโดนโดนโดนตรงนี้ตบไม้ได้ตรงนี้ตบไม้ได้อุ้มดิอุ้มดิอุ้มยังอุ้มยังแม่งมาไล่ตัวนั้นมาไล่ตัวนั้นวะไล่ตัวนั้นมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนเอาไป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 นเไีไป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 ้ปไปไปไป้ปตบไม้ปไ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  กอต่อนล้วกดปิดเฮ้ยฟื้นเองฟื้นเองได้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 เว้ยฟื้นเอ็งนะเว้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะจะเช่าทหารวันีดมันเกิดวันเดียวเกิดลุงวันีดมันเกิดลุงนะเขาบอกว่าวันเกิดนี้เราสามารถยืนด้วยตัวเองได้แต่วันเกิดสามารถยืนด้วยตัวเองเกิดอย่าอย่าเพิ่งนอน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 เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกแป๊บนึงเร็ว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 วอีกทีเดียวอีกทีเดียวเท่านั้นลุกขึ้้้้้้นนนนนนนมมาาาา่่ไงงลุกขึเเเเเรรตออปป็็ผผููใหพื มาแล้วลุงมาแล้วกระกะกระกรวิ่งๆลุกมาลลุลุกไปลกไปลุกไปลุกไปไยอนยก่อนยะก่อนมาแล้วยก่อนายกาเอาดิเอาดิความรอความรอของลุงมันเกิดยวที่ลุงต้องต้องหอนะยาไปย่านยาไปย่านมันทับเอ์ก็เหรอทำอะไรกูไม่ได้หรอกยอยู่แถวนี้งั้นเหรอ แกไม่าไมมาลุงช่วยเองลุงช่วยเองไปโลไปไปตรงนี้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 ตรงนี้จุกไปชุกไปชุกไปนอนซะเลยแต่ยันเพื่อนตัวนั้นเอาชิบหน่ยโอ้ยเด็กอนามัยนอนเร็วชิบหายเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเออเพื่อนลุกขึ้นมามลุกขึ้นไหมหิวเสร็จหิวเสร็จลุงมาแล้วลุงช่วย อยู่กัน,น์ดิสเสร็จเลยช่วยกันช่วยกันนาว now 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 ยูลุงยูรุงเดีๆๆด๋ยวปล่อยก่อนไหมยปล่ไปก่อนมะไม่ไปล่อยล่ะไม่ไปล่อยใช่ปะแมต่์นี้บอกเลยสุพรรณวุฒิจักรยุทธจักในต้องจื่อแลจะจำแมต์นี้ไว้ให้ดีไหนมีอยู่ไหนเนี่ยกูไหมมีแถบปะวะเช็กก่อนลองเช็กก่อนมันจะจุกตรงนี้เช็กแถบก่อนนะจะมาจุกเล่นตรงนี้เช็กก่อนเช็กก่อนอันหนึ่งนะโอเคตัวนี้น่าจะจุกได้ ใช่ป่ะเอาเฮ้ยมาตอนไหนเมื่อไรโอเคไม่มีแถบจุกนี่จุกได้โอเคปลอดภัยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดย่าไปย่านเมื่อนี้มันเกิดจะเป่าเค้กให้ดูเดี๋ยวเราเพลงกันฟัน happy birthday to you ดือ happy birthday to you อด happy birthday เฮงี้กันเด้๋อ่อนลงไปข้างล่างนะเฮ้ยนี่ใครนี่ใครยาจะจะถูกลุง คนทาหารผู้พันกองทัพกระส่ยเราทอดทิ้งเพื่อนไม่กระสอยเราทอดทิ้งครอบครัวไม่กระสอยเราวิง่งหนีไปลงไปเมย์อทอมัสลงไปเดี๋ยวเดี๋ยดเลยเดี๋ยวเราไปคอยแทงให้ปลดโอเคไม่มีทับปลดเลยมาขึ้นมาขึ้นมาลุงแทงให้ลุงแทงเอง,ไป,อองไ,ปไปเลยไปเลยหนุนแทงเราไปไปเลยไปเลยวิ่งไป <laughs> ความมันอยในร่างกายเหลือเกิน <laughs> เออมีแถบป้องกแถบป้องกตรงนี้ปั่นเจ็บปั่นเจ็บปั่นเจ็บวินาทีนี้ต้องรอดเท่านั้นโมดิมันไม่ได้ใช้แน่โมดี้ีเหลืองกับผมว่าต้องรีบเราต้องรีบลราต้องรีบลราเพื่อนจุกอยู่วิ่มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอเคเยี่ยม รีบไปหอมได้ยนะจ๊ะสวัสดีพี่ทุกคนครับสีัสน้องเหมียวได้นะที่ียกว่าทาขาโทษนะรอแค่ไหนทำเจเธอดูนั่นมันเพลงใช่ไหมพี่ใช่แล้วืรอก้พี่ร้องเพลงเออโอเคยิ้มยอดสวัสดีฮะน้องตั๊กครับผมเฮ้ยใครนอนวะไฟสองกันนี่เท่ากันไฟสองกันนี่ ต้องปั่นแล้วล่ะผมว่าเพื่อนตายว่ะซีจัสซีโร่เฮ้ยสวัสดีครับผมเฮ้ยหลุดป่ะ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 หลุดเจ้าว่ะเยี่ยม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 โคตรจังเลยข้างหลังมีเจนนึงปะ่ะข้างหลังมีเจนนึงครับหลังผมมีเจนนึ่งว่าจะไปเป็นพี่ก็คิดว่าจะ,ะไม่ไล่แต่ก็ไล่มาพอดีฮะ แชทมันเกินพอเราเป็นสำคัญน้องเหนียวเป็นลายต้องเหนียวพุ้งโกดพีแชทมันเกอนลุงเล่นยู่ไงตะกี้กี้จังหวะหล่ออยู่ไม่เห็นหรือไงเราหล่ออีกทีหล่อตะกี้ลุงหล่อมากเลยนะบอดี้ใซส์ต้องกดแท้โมริเนี่ยบอกเลยสบายใจสบายบือสะดูบืออ๋ออ๋ออ๋ใครพามันมาวันนี้ยมานี้ยมานี้ยมาทอดมาที่วอนมาที่ว่อนวันนี้ออกมาจากตรงนั้นมันกำลังมา เกมมาแล้วเกมมาแล้วมาแล้วใจเย็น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 นะใจเย็นนะใจเย็นนะโนวันวีแคทไฮป่าะวะให้ดนตรีดนตรีเท่านี้วะไป็นไงไงยทางขวามือด้านหลังเห็นปะมั้ยเห็นปะมั้ยมีเห็นไปแล้ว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ไปไปเร็เอาใครไปตีแถบชิบไม้เฮ้ยเอาอย่ากลับไม่เสร็จอย่ากลับไม่เสร็จเท่าทีโอเค พี่หน้องรอซื้อเสื้อพี่หนึ่งโอเคครับผมแล้วดูคุยดิสคอยด่าไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะว่าเรื่องติดแค่ไหนนะฮะตายฉลอมันเกิดจะสิวเอ้มาต้องตายนีบอกแล้วเลเลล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 ละะะะยึดะะะดอ มาปั๊บมาเรื่องบทท้าทาย,ยอำนาจมืดเอ้โนอ้าวเพื่อนออกแล้วโมริไม่ได้ใช้แล้วมันแล้วมันแล้วมันแล้ววิ่งมันนี่แล้วอ่าคนนึงออกแล้วเฮ้ยจะหลุมหรือเปล่าจะหลุมหรือเปล่าเอาทอนเสาด้วยปั๊บปั๊บไปด้ยวยกันโอโมไปด้ยวยกันแล้วลุกขึ้นมาฆาตกรลองไห้นะมาเลิมมะมาเลิมมะพี่เ,เต็มเซ็ตนะฮะเดี๋ยวจะแล้วน,นี้ฮะ เดี๋ยวก็รมหน้าประตูอีกหรักไม่ล้มประตูไม่มีหินสะดุดมันไม่มีอะไรให้สะดุดเลยเนี่ยดูดิวิ่งปืนเลยดูดิหมุนอ้อมโชว์ว้าในนอโชว์โชว์สักรอบปั๊บปั๊บป้๊บปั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 ๊ปั๊บป๊ั๊ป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 ๊าป๊ป๊ป๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ั๊ป อ้าเป็นไงออกแล้วแมตต์นี้แต้มเยอะสุดด้วยหล่อนะนี่เดี๋ยกประสกการังการเกิดท้อครับผม